ทีนี้คำของพระเจ้าเนี่ยเป็นคำที่ไม่เหมือนกับปุถุชนทั่วไป พระองค์เรียกว่าเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์คำที่ประกอบด้วยปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ยังไงพอเราไปเจอพระสูตรหนึ่ง เมื่อไม่กี่ปีมานี้ แล้วเราก็ทดลองมาหลายปีแต่ละคนก็ทดลอง พอฟังไปเนี่ยแต่ละคนมีญาติกำลังใกล้จะตาย ให้ฟังพุทธวจนะ พระพุทธเจ้าบอกว่าเขาจะละสังโยชน์ห้าได้ แล้วศพจะผิวพรรณผ่องใส พอไปลองแล้วก็เป็นอย่างนั้นทุกศพเลย ปกติศพคนตายตัวดำไหม ดำปี ตัวจะแข็ง เย็นดำถูกต้องไหม ใครไม่เคยเห็นศพลองไปดูศพนะ ตายแค่วันสองวันนี้ก็ขึ้นอืดแล้ว ตัวแข็งแล้ว แต่ศพที่ฟังคำตถาคต จะไม่เป็นอย่างนั้น นานที่สุดตอนนี้ เก็บไว้โดยไม่ฉีดยาเนี่ย สิบเอ็ดวันไม่เน่า แล้วตัวก็นิ่มเหมือนคนนอนหลับปกติ และผิวพรรณผ่องใส ไม่ดำ
ฟังนี่คือฟังก่อนเสียชีวิตใช่ไหมครับ
ฟังก่อนเสียชีวิต
ครับ
และพระเจ้ารับประกันเฉพาะตอนนี้เท่านั้น เฉพาะเวลาใกล้ตาย ฟังตอนนี้ยังไม่ได้ผล เพราะยังไม่ตายจริง พอโยมจะตายจริงปุ๊บเนี่ยโอ้โหฟังธรรมะเนี่ย ชัดเลยเข้าใจทันทีเลย แล้วก็ตื่นตัวตลอดนะ เฉพาะเวลาใกล้ตาย และทุกศพเนี่ยเฉพาะเวลาใกล้ตาย หลายศพนะ แบบว่าเอา วิทยุไปให้เนี่ยนะจะฟังขว้างทิ้งเลยนะ อ่า แต่พอใกล้ตายมันหมดแรงแล้ว มันทำอะไรไม่ได้ปุ๊บฟังยอมฟัง ตายผิวพรรณผ่องใส นะ ความจำสั้นและจิปาถะถ้าก่อนตายได้ฟังได้หมด อืม
คืออันเนี้ยค่ะ คือสงสัยว่าอันเนี้ยเขาจะต้องมีพื้นดีมาก่อนหรือเปล่าคะเพราะปกติตอนตายคือมันเขาเรียกอะไรอะ
อืม
จิตใต้สำนึกเรามันจะมีเยอะกว่าจิตที่เป็นสำนึกอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยเอาหูไปฟังคนอื่นมาเห็นไหมอ่ามาจิตใต้สำนึกจิตมีสำนึกพระเจ้าไม่เคยบัญญัติตรงนี้จิตคือจิตอย่างเดียว แม้แต่บทบัญญัติบทพยัญชนะก็ใช้ผิดจากพระพุทธเจ้าเราฟังปุ๊บรู้เลยว่าไม่ใช่ภาษาพระพุทธเจ้าคนนี้ไม่เคยเสพคบพุทธวจนะ
ไม่พระอาจารย์แต่ว่าคือถ้าเกิดเขาไม่มีพื้นดีมาก่อนเนี้ยยังไงจิตเขาก็ไม่ผ่องใสที่จะรับหรือเปล่าคะ
อ่า นี่อีกไม่มีพื้นดีมาก่อนโยมรู้ได้ยังไงเขาไม่มีพื้นดีมาก่อน
คือเหมือนทำบาปมาอย่างเงี้ยค่ะคือแบบไม่ได้มีศีลมีธรรม
ใครประเมินใครได้ ใครประเมินใครได้ในโลกนี้ พระเจ้าบอกเลยห้ามประเมินตรวจสอบตัดสินบุคคลตถาคตผู้เดียวเท่านั้นที่รู้ว่าใครดีใครเลว โยมเห็นคนดีคนเลวเนี่ยเห็นแค่กี่ปีร้อยปีที่ชีวิตเขาอยู่ถูกต้องไหม แล้วโยมก็ไม่ได้ตามเข้าไปทุกวินาทีใช่ไหมอ่า และในสังสารวัฏเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายมาเป็นแสนแสนล้านล้านชาติเราเคยรู้ไหมว่าชาตินั้นชาตินี้เขาเคยนั่งสมาธิเคยบวชมากี่ร้อยกี่พันครั้งไม่มีใครรู้ แต่พระพุทธเจ้ารู้ พระพุทธเจ้าจึงบอกอย่าไปประเมินตรวจสอบตัดสินบุคคลตรวจไม่ได้ตถาคตผู้เดียวเท่านั้น เพราะนั้นตรงนี้เลยไม่จำกัด ไม่จำกัดเลย แต่คนที่จะได้ฟังคำตถาคตเนี่ยต้องมีเหตุปัจจัยโยม ขนาดโยมเพื่อนอาตมาอาตมาเอาไปให้เองนะ ไม่ได้ฟัง เพราะญาติไม่ศรัทธาไม่เปิดให้ฟัง แต่บางคนเนี่ยอยู่ไกลถึงจังหวัดเลย อาตมาไปเทศที่นั่น นะแม่นายอำเภอกำลังจะตายพอดีนายอำเภอมานั่งฟังด้วย เอาไปเปิดให้แม่ฟังอ้าวแม่ผิวพรรณผ่องใสส่งภาพมาให้ดู อย่างนี้ มันอยู่ที่เหตุปัจจัย นั้นนี่คือการเกิดแก่เจ็บตายของเราเราไม่ได้เกิดมาชาติเดียวไง พระพุทธเจ้ายืนยันว่าเราเนี่ยเกิดมาตลอดกาลยาวนาน
พระอาจารย์ครับขอขัดนิดนึงครับ
อ่า อ่าฮะ
ในสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยครับไม่ทราบว่าเหตุการณ์ตรงนี้มันมีพระสูตรอะไรที่เล่าไหมครับ
มี
ครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือ
อ่า
เอ่อการสวดมนต์ ให้กับคนอายุมากๆก่อนที่จะสิ้นใจเนี่ยมีอานิสงส์
อืม อืม
กับคนที่จะเสียชีวิตไหมครับ
มันอยู่ที่มนต์ของใคร
คือ
ถ้ามนต์ไม่ใช่ของผู้เจ้าไม่มีประโยชน์
คือตอนนี้ผมก็ไม่ทราบว่ามนต์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีบทไหนบ้าง อาจจะเป็นแบบตำนานเจ็ดตำนานสิบสองตำนานตามที่พระท่านท่องอยู่นะครับ
ใช่ นี่แหละคือความพลาดของเราที่เราไม่ตรวจก่อน นะผมไม่รู้หรอกไอ้นี่มันน้ำอะไรเอากินไปซะ เอายาพิษไปให้เขากินเพราะยังไม่เคยตรวจนะสำคัญตรงนี้ตัวนี้ข้อมูลที่เอาไปใส่หูเขานี่ นะสุตตะสำคัญที่สุดผู้เจ้าเป็นคนบอกเอาไว้ ในเมื่อโยมไม่ทราบแล้วโยมเอาอะไรเข้าเข้าปากเข้าไปให้เขากินนะเอาอะไรเข้าหูเข้าไปล่ะ ใช่ไหม อยู่ๆใครเอาอาหารมาให้โยมจับยัดใส่ปากโยมเอามาแล้วเอ้ยนี่อะไรยาพิษป่ะใช่ไหมกินไปตายไปซะแล้ว อย่างเงี้ยเออสุตตะก่อนจะเข้าหูเขาสำคัญที่สุดผู้เจ้าบอกไว้เลยว่าต้องของตถาคต นะ ไปดูศพของ คนต่อไป นี่ศพเด็กในท้องนะ อันนี้ศพเด็กในท้องก็สามารถที่จะได้ผลเหมือนกัน นี่คลอดที่ยุโรป พอแม่รู้ว่าลูกจะตายก็รีบท่องพระสูตรเลย พอศึกษาตรงนี้มา คลอดออกมา ตัวดำปีแล้ว ก็เลยให้ศพกับโรงพยาบาล วันรุ่งขึ้นเสียดายสงสารลูกกลับไปขอศพมาปรากฏว่าศพผิวพรรณผ่องใสขึ้นมา เหมือนเด็กเพิ่งคลอดเนื้อแดงขึ้นมา ก็เรียกให้สามีซึ่งเป็นชาวต่างประเทศไปดู เขาก็ไม่อยากดูบอกไม่อยากดูศพลูกเขาบอกเธอต้องมาดูเพราะว่าผิวพรรณเปลี่ยน นี่ก็อันหนึ่งเราก็เลยรู้ว่าเอ๊ะอยู่ในท้องยังได้ผล
ได้มีการลองเปิดเสียงอื่นที่ไม่ใช่พุทธว พุทธวจนะเปรียบเทียบหรือไม่ครับว่าเป็นอย่างไร
ไม่มีใครเสี่ยงอ่ะโยมลองกับญาติโยมคนแรกก็ได้ <laughs> เพราะว่าไม่มีใครกล้าเสี่ยงอ่ะ เพราะว่า คือมันเป็นการวัดกันไปเลย เพราะถ้าไม่ใช่ของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าไม่รับประกัน แล้วศพจะตัวดำปี และคติของเขาก็คือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยโยมจะลองกับญาติโยมไหมล่ะเออ มันน่าสนใจอ่ะ เพราะพระเจ้าเนี่ยตรัสอย่างนี้ พระองค์เนี่ยเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา แล้วก็ถามสาวกว่าปริมาณดินที่ปลายเล็บ กับปริมาณดินทั้งโลกทั้งมหาปฐพีเนี่ย อันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกดินทั้งโลกมากกว่าเทียบกันไม่ได้ พระองค์บอกว่าเนี่ย มนุษย์ทั้งหมดทั้งโลกเนี่ยที่ตายแล้ว ที่ผู้เจ้าเห็นนะ ท่านเห็นเองท่านไม่ได้ฟังใครมาพูดด้วยจุตูปปาตญาณนะ ท่านบอกว่า มนุษย์ที่ตายแล้วทั้งหมดได้กลับมาเป็นมนุษย์ และหลุดไปเป็นเทวดามีปริมาณเท่ากับเศษดินปลายเล็บ ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย มากเหลือเกินพระสูตรนี้เราไม่เคยทราบมาก่อน เราเลยนึกเองว่าเอ้ยสบายแล้วตายเราเคยตักบาตรไปวัดทำบุญฟังธรรมเดี๋ยวคงได้เกิดเป็นมนุษย์อีกเกิดในสวรรค์คิดเองทั้งนั้นเลย เกือบทั้งหมดเนี่ยจะเหลือรอดกี่คนเนี่ยในห้องเนี่ยใช่ไหมอ่าไม่ง่าย แล้วพระเจ้าเนี่ยบอกเลยท่านพูดผิดไม่ได้ผิดคำเดียวก็ไม่ได้เพราะพระเจ้ากำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูดไม่พลาดแม้แต่คำเดียว คำเดียวก็ไม่ได้ตัดไว้กับอคิเวสนะ นะ
อ๋อพระอาจารย์เดี๋ยวอันนี้สำคัญ
พอได้ไหมอืม
อย่างนี้ผมใส่บาตรใส่บาตรทุกวันไปวัดทุกวันทำบุญทุกวันก็ยังไม่ได้การันตีนะว่าตายไปจะรอดใช่ไหมฮะ
ยัง ยัง ยังไม่รอด ถ้าจะรอดต้องนี่ห้าสิบกว่านัยยะตรงนี้โสดาบัน นั้นถ้าโยมได้โสดาบัน นัยยะใดนัยยะหนึ่งผู้เจ้าบอกให้พยากรณ์ตนเองได้เลยว่าเป็นโสดาบันแล้ว และคุณประโยชน์ของโสดาบันคือไม่ต้องไปเกิดในนรกในเดรัจฉานเปรตวิสัยอีกตลอดกาล เพราะนั้น ในความที่พระพุทธเจ้าผิดไม่ได้เนี่ยเราไปเจอพระสูตรนี้นี่หมดท่าเลย โยมไปเกิดเป็นเทวดาก็ไม่รอดพระเจ้าบอกเทวดาทั้งหมดที่ตายแล้ว ได้เหลือกลับมาเป็นเทวดาหรือกลับไปเป็นมนุษย์เท่ากับเศษดินปลายเล็บเหมือนกันเทวดาทั้งหมดเท่ากับดินมหาปฐพีไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย เพราะนั้นอันตรายมากพระเจ้าบอกสังสารวัฏเนี่ยน่ากลัว นะน่ากลัว มันอยู่ในภพต่ำมากกว่าภพสูงส่วนใหญ่
ทีนี้ตะกี้มีคนก็สงสัยนิดนึงครับว่าแล้วยังไงนะฮะคือศพมันเหลืองแล้วยังไงแล้วใสแล้วมันประเด็นคืออะไร
อืม ประเด็นคือ
ศพสวยแล้วมัน
ประเด็นคือศพที่เป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้ายืนยันว่าสังโยชน์ห้าสิ้น เป็นอริยบุคคลขั้นที่สาม อริยบุคคลขั้นที่สามสังโยชน์ห้าสิ้นเนี่ยจะเข้าไปเข้ากรอบกับผู้สิ้นสังโยชน์ที่มีห้ากลุ่มหลังตาย จะปรินิพพานสี่พวกแล้วอินทรีย์อ่อนที่สุดเนี่ยจะไปเกิดใน เป็นอุทธังโสโตอกนิฏฐคามีไปเกิดในสุทธาวาสชั้นที่ห้าชั้นอกนิฏฐา สุทธาวาสเนี่ยจะมีอวิหาอาตปาสุทธสาสุทธสีอกนิฏฐา จะเกิดในชั้นที่ห้าเลย แล้วหลังจากกายแตกทำลายในอกนิฏฐาแล้วจะปรินิพพาน สรุปแล้วจะปรินิพพานทั้งหมด ช้าหรือเร็วแค่นั้นอินทรีย์อ่อนที่สุดก็อยู่ไปอีกห้าร้อยถึงสองหมื่นกัป กัปหนึ่งก็คือระบบจักรวาลทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้น แล้วก็ล่มสลายไปหนึ่งวงรอบเพราะนั้นจักรวาลเราเนี่ยกาแล็กซี่ต่างๆเนี่ยมีวันล่มสลาย พังพินาศหมดแตกทำลายหมด แล้วก็เริ่มเกิดใหม่ ตั้งแต่เกิดใหม่เนี่ยถ้าโยมคีย์คำว่าง้วนดินเข้าไปในพระสูตร เข้าไปในอีติปิฎกะเนี่ยเราทำโปรแกรมอีติปิฎกะ บรรจุพระไตรปิฎกทุกสำนักเข้าไปพร้อมทั้งบาลีและไทย โยมจะเจอพระสูตรที่พระองค์เนี่ยบอกเรื่องการกำเนิดของโลก เดิมจักรวาลเนี่ยเป็นน้ำทั้งหมด แล้วมีพัฒนาการอย่างไรจึงมาเป็นดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ปัจจุบันพระเจ้าจะอธิบายไปหมดเลย นี่คือสิ่งที่พระเจ้าเห็นทั้งหมดตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งจุดจบ หนึ่งวงรอบอย่างเงี้ยพระองค์เรียกหนึ่งกัป เป็นระบบของอายุไขที่พระเจ้าบัญญัติไว้ มีใครสงสัยข้ออื่นเชิญถ้าไม่ได้ยินใช่ไหม ไม่ได้ยินโยมทำให้เขาเข้าใจได้ไหม เช่นเพราะคนหูหนวกเนี่ยอ่านได้ใช่ไหม ศึกษาอ่านได้เขียนว่าอ่ะกินข้าวไหมอะไรไหม นะจะมีภาษาของคนหูหนวกเนี่ยที่ให้เรียนรู้อักขระเนี่ย ดังนั้นถ้าเขาเรียนรู้ได้ ในคำก็คือการเขาที่เขาได้เสพครบนั่นเอง ได้ผลเหมือนกัน เหมือนถ้าบอกว่าโยมอยากฆ่าสัตว์นะ <coughs> โยมจะใช้จากการฟังการอ่านก็ได้ แล้วโยมไม่ฆ่าสัตว์ สำเร็จประโยชน์แล้ว
เอ่อขออนุญาตครับ คือถ้าเกิดเขาไม่ได้ยินแล้วก็ตอนนี้สติเขาจะไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยครับก็ไม่ค่อยมีสติแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วอะครับ
อ่าฮะ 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 ถ้าเขาไม่สามารถรู้เรื่องได้ก็ไม่ได้ประโยชน์ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าสอน ผู้ที่มีสัญญาและใจ ดังนั้นสัญญา จะเกิดตรงนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เพราะว่า อายตนะ ทางหูเสีย ไม่สามารถสื่อให้เกิดการทรงจำได้ พระพุทธเจ้าบัญญัติเลยว่าการทรงจำจะเกิดจากอะไรเกิดจากการฟัง การฟังนะเป็นเหตุให้เกิดการทรงจำ การทรงจำเป็นเหตุให้เกิดการใคร่ครวญธรรม โยมจะใคร่ครวญธรรมะพระพุทธเจ้าแต่ไม่เคยจำคำพระเจ้าอะไรได้เลยสักพระสูตรหนึ่งโยมก็ไม่สามารถใคร่ครวญได้ ต้องใคร่ครวญจากการทรงจำและการทรงจำได้มาจากการฟังหรือการเสพคบ นะอ่า เชิญข้างหน้า
ค่ะพระอาจารย์คะ กรณีที่อย่างนักบินที่บินแล้วเครื่องบินตกกระทันหันหรือพวกที่ประสบอุบัติเหตุแบบแล้วแล้วเสียชีวิตทันทีเนี่ยค่ะอย่างนี้ก็จะไม่มีโอกาสได้ได้ได้ฟังธรรมตอนก่อนจะสิ้นใจเนี่ยจะมีหนทางอะไรยังไงที่จะทำให้เขาไปสู่ภพที่ดีได้หรือเปล่าคะ
อืม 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 อ๋อ พระเจ้าตรัสไว้เป็นอานิสงส์หกประการในอานิสงส์หกประการเนี่ยผู้ที่ได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตเนี่ย จะละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ใครที่ละไม่ได้จะละได้ใครที่ละได้แล้วจะได้เป็นอรหันต์ในหกประการนี้จะมีสองกลุ่มกลุ่มละสังโยชน์ห้าได้กับไม่ได้ ในสามข้อของสองกลุ่มจะเหมือนกันคือหนึ่งได้ฟังจากตถาคตโดยตรงสองได้ฟังจากสาวกที่นำคำตถาคตมาถ่ายทอดอันที่สามเนี่ยตัวเขาเองระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองไม่ต้องรอฟังจากใคร ถ้าเขาเองระลึกได้ แล้วก็ใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะในกาละอันควรคือช่วงเวลาใกล้ตาย สังโยชน์ห้าสิ้นเหมือนกัน และผู้เจ้าจะแบ่งเป็นสองขยักคือกายแตกทำลายกับชีวิตแตกทำลาย เวลากายยมพังเนี่ยชีวิตยังไม่ได้พังเลยนะ ชีวิตยังอยู่อีกนิดหนึ่ง ล่าสุดเราก็ได้ไปเจอศพหนึ่งที่ ลูกชายเขาถูกรถชนตาย แล้วเขาก็ช่วยนะ ก็ช่วยจนกระทั่งวาระสุดท้าย เขาก็ไม่รู้จะทำไงโทรไปถามเพื่อนเพื่อนก็บอกให้อ่านพระสูตร เขาก็เอาโทรศัพท์ถ่ายรูปในหนังสือปฐมธรรมไป แล้วก็ให้คุณพ่ออ่านพ่อก็อ่านพระสูตรให้ลูกตลอดเลย ก็จนกระทั่งตายหมอก็บอกว่าตายแล้ว เขาบอกจะขออ่านให้อีกไปเรื่อยๆ เขาก็อ่านพระสูตรต่ออีกหนึ่งชั่วโมงลูกน้ำตาไหล อ่าเขาก็นึกว่าลูกเขาจะฝืนก็ไปเรียกหมอกลับมาอีกหมอก็บอกไม่ฟื้นแล้ว นั่นคือชีวิตเขายังไม่แตกทำลาย พระเจ้าบอกกายแตกทำลายเนี่ยเรียกกายสัพเพทาคือกายแตกทำลายแต่ชีวิตยังไม่แตกทำลาย ดังนั้นแม้ คน ป่วยเนี่ยจะตายแล้วก็ตามอ่านพระสูตรต่อได้ อ่านพระสูตรต่อไปเรื่อยๆ ปิติจะเกิดสุขจะเกิดเกิดการใคร่ครวญทำสังโยชน์ห้าสิ้นได้ นั้นในพระสูตรนี้จะตรัสกับภักขุนะ ภักขุนะเนี่ยนอนดิ้นทุรนทุรายก่อนตายพระเจ้าไปแสดงธรรมให้ จากนั้นพระเจ้าก็จากไป พระอานนท์ก็เลยสงสัยบอกหลังจากพระเจ้าจากไปได้ไม่นานเนี่ยภักขุนะก็ทำกาละลงแต่ชวีวันผ่องใสยิ่งนัก พระเจ้าบอกไม่ผ่องใสได้อย่างไร ก่อนเขาฟังธรรมพระพุทธเจ้าเนี่ยเขายังละสังโยชน์อะไรไม่ได้เลยเป็นปุถุชนธรรมดาแต่พอเขาได้ฟังคำตถาคตแล้วสังโยชน์ห้าจะสิ้น พระองค์ก็เลยตรัสอานิสงส์หกประการของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต